งานนะครับผมวันนี้ IZUSU ร็อกเล็กนะครับ แต่ว่าวางใส่ HINO เอฟ ซี นะ ก็ เดินแป๊บใหม่หมดทั้งลำนะครับ ขยายเป็นสามนิ้วนะ นะครับ ตั้งชุดหน้าแปลนอะไรให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ มีข้ออ่อนสปริงสามนิ้วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หม้อพักสูตรไพบูลย์ท่อไอเสียนะครับ คันนี้ก็ หางสั้นนะครับ ธรรมดานะ ไม่วนแป๊บ แต่ถ้าเป็นหกล้อช่วงยาว แต่ก็ไม่ยาวมากนะครับ ก็เดินหลบให้หมดนะครับ ข้างบนนี้เราข้ามจากฝั่งซ้ายมาขวานะครับ เนียนๆนะครับ แล้วก็มาออก ท้ายนะครับ ลูกค้าขอเป็นชุดหน้าแปลนถอด ปลายได้นะฮะ ก็ใส่เป็นหน้าแปลนให้นะครับ แล้วก็ท่อนนี้เดินเป็นเลสนะครับ แล้วก็ใส่เป็นหน้าแปลนให้อีกหนึ่งท่อนนะฮะ ปลายก็สามนิ้วครึ่งงอปากนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ก็ถอยไกลนิดนึง ประมาณนี้